4 3 เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ พลังไอออนของ 4 3 มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง 5 เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึง 1 นาที ทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เก็บเกี่ยวก็14ไร่ได้ไป14เกวียน30ถัง
ทำนา 25 ไร่ครับผม ได้ 32 เกวียน 21 ถังครับผม
12 ไร่ครับได้17 เกวียน
19 ไร่มันได้ไป 20 เกวียนกับอีก 16 ถังกับอีก 2 เกวียนบ้าน
60 ไร่จ้ะได้ 88 เกวียน
กข41 21 ไร่ได้24 เกวียน
ข้าวหอมมะลิ105ทำอยู่15ไร่ได้12เกวียน
แปลงนั้นวันนั้น10 ไร่จ้ะได้ไป14 เกวียน14 เกวียนกว่า
4 3 เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร